เอาละครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องที่ขอมาเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าโทษทีนะครับ เพราะว่าเสียงของผมอ่ะ ผมเศร้าอยู่ เพราะว่าไม่มีใครเป็นแฟนผมอยู่ ช่วยบอกในข้อความด้วยนะ อ่ะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรก่อน ก็มาโปรโมทก่อน อ่ะ คลิปนี้ก็จะทำเกี่ยวกับสร้างตัวละครนะ เพราะว่าผมอ่ะ ผมอยากจะกดติดตาม เผื่อว่าจะไม่มีใครสนใจผม ผมเป็นแค่ผู้ชายที่เป็นคนงี่เง่าแค่ไหน ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะมากกว่า เพราะว่าผมอ่ะ ฉันอยากจะวาดอะไร ผมชอบวาดรูปของเขามาก เพราะว่าผมอ่ะ ก็อยากให้เขาอยากจะวาดรูปตัวเราก็ได้ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าเป็นผมเนี่ย ทำให้ผมนี่จิตใจของผมเนี่ยจะต้องหายสลายของผมเอง อันนี้ทำเกี่ยวกับเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก น่าจะเยอะหน่อยเนาะ โอ้โห มีกระต่ายก็เลี้ยงด้วย เดี๋ยวขอดูหน้าเธอคนนั้นดิ จะได้เห็นชัดๆ ผมชอบเห็นหน้าเธอคนนี้เนาะ อ่ะ กดถูกใจก่อน เดี๋ยวเราส่งข้อความก่อน แป๊บนึงนะ คือผมก็อาจจะเงียบไปหน่อย ก็ไม่ได้มีอะไรมากเยอะหน่อยนะ อืม ผม ผมชอบคนนี้มากกว่านะ อาจจะดูนิสัยดี ก็จะเป็น เอฟ ซี เนาะ ยังไงก็ตาม ถึงยังไงก็ตามผมก็ยังหาแฟนไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ ยังไงก็ตามฝากกดติดตามให้ ให้ ให้เขาด้วยนะ ผมอาจจะเศร้าไปหน่อย ฝากด้วยล่ะ